อันนี้ก็ยาก อันนี้ก็ยาก
เอาเลยพี่
เอานี้เลยเหรอ ได้
ได้จริงพี่
เอาจริงได้
เอาเลย
มาม้าสู้เขานะมาม้าอืม
หนูไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำไม่ต้องเชียร์หนูหรอก
เอ้ยไม่คราวนี้เธอทำเยอะกว่าฉัน
ทำอะไรอ่ะหนูต้องทำอะไร
เอามัชเมลโล่มาโอ้โหโอ้ยขอบคุณค่ะหูโยนแม่นมาก เออเอาไม้สับเอาไม้สับโอเคเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก
โยนโยน
ต้มนมด้วยลูกต้มนมด้วย ต้มนมด้วยลูกต้มนมด้วย
ไม่มีนมไม่มีนม
นั่นไงนั่นไงเออ
อ้าวนม
เออโวยวายเก่ง ช็อกโกแลตมาให้ฉันสับสิ
หนูต้องนมต้องนมกับอะไรอ่ะอ๋อช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตมาสับ เอาช็อกโกแลตมาสับ ช็อกโกแลตเปื้อนพื้นหมดแล้วลูก
โยนมั่วเลยทีนี้
อนามัยไม่มี
โอ้ย อ๋อหนูล้างจานได้อ๋อหนูมีถ้วยอ๋อ
ใช่ เป็นไงล่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอ้ยพี่เหรอพี่เหรอ
<laughs> พี่
เอ้ยพี่เหรอ
หรือจะว่าแล้วเคซี่จะเคซี่จะมอบแก้วไง
อันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่ใส่แก้วใส่แก้วใส่แก้วให้หน่อยใส่แก้วให้หน่อย
เสิร์ฟอยู่ไหน
เสิร์ฟอยู่ที่พี่เออวางไว้วางไว้วางไว้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ข้างล่างเหรออ๋อ
แป๊บนึงครับเชฟแป๊บนึงครับเชฟเชฟอย่ารีบเชฟอย่ารีบ ต้องใส่มัชเมลโล่ด้วยโอเคโอเคใส่มัชเมลโล่ครับ ได้ครับเชฟได้ครับเชฟขอแก้วด้วยขอแก้วเออไม่นู่นแล้วครับเชฟ
หนูต้องการช็อกโกแลต
ต้องการช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลตอยู่ที่เราไม่ใช่เหรอพี่ไม่ได้หั่นอ่ะ
หนูหั่นไม่ได้
อันนึงอันนึง
หั่นไม่ได้หั่นไม่ได้
เราไปวางตรงนั้นพี่วางไม่ได้เออเออเออโอเค
นะ
ล้างจานด้วยล้างจานด้วยเชฟ
รู้สึกว่างานหนูมันน้อยน้อยกว่าทุกรอบเลย
จริงเหรอ พี่ก็ว่างาน
พี่ต้อง
พี่หรอกไม่พี่โวยวายไปงั้นแหละพี่ว่า มันก็เยอะเท่ากันแหละเออจริง เอ้ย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 ทำไมมันชี้ไม่ตก อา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 ใส่นมใส่นมใส่นมโอ้ยใส่นมต้มด้วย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 ทำไมพี่ต้องต้มทั้งทั้งต้มทั้งหั่นเลยวะ โอ้ยช็อกโกแลตตกช็อกโกแลตตกต้มด้วยนะฝากต้มด้วย
เออ ยังไงพี่หนูไม่มีช็อกโกแลต ไม่มีแมชเมลโล่
เอาออกเอาออกเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อน
เราจะได้ส่งสักออเดอร์ไหม
ส่งไปแล้วสองออเดอร์
เราจะเปิดร้านอาหารโดยส่งแค่สองออเดอร์เหรอพี่
ใช่เปิดสองส่งแค่สองออเดอร์แหละเฟี้ยวจะตาย ทำไมมันยิงไม่โดนสักที อะไรอะอะไรใครโยนเลยมาใส่พี่อะ
มันเป็นเกมเกมขัดขวางกันนะ มันไม่ใช่เกมลูกมือ